คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นสื่อกลางแนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีครับ FC 500 ทุกท่านครับสวัสดีครับ FC พอพารวย FC เก่า FC ใหม่นะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับแนวทางตัวเลขนะครับความเฮงความปังเนาะ ปังปุริเยกันมาจริงๆเลยนะครับในรอบของวันที่8นะครับพบกันวันนี้ในรอบของวันที่9เดือน9นะครับเดือนแห่งความเฮงวันหนึ่ง วันที่9ก็เลขมงคลอยู่แล้วฮะวันที่9เดือน9ก็ระวังให้ดีนะชุดนี้ ในรอบของวันที่8นะครับเรามาอัปเดตรอบวันที่8ก่อนเนาะนะครับก่อนจะไปดูแนวทางของวันที่9ในรอบวันที่8นี้ก็ปังปุรุเยกันโอ้โห FC ครับพี่น้องครับ ก็ดีอกดีใจนำ นะครับได้เงินได้ทองกันนะในช่วงเศรษฐกิจแลนแคนนั่นเองเนาะ ก็ระมัดระวังครับตามอย่างมีสตินะครับตามอย่างระมัดระวังนะครับเนาะอย่าตะบีตะบันตามนะครับ นอยเฉพาะกิจครับ มาตรงๆเลยนะครับ1661มาตัวกลับนะ16นะครับ ล่าง85นะครับ85ก็เข้า ตัวกลับนะครับ มาตัวกลับเนาะ วันนี้มาพร้อมเสียงครวญกีตาร์เนาะก็จะได้ไม่เบื่อไม่เซ็งกัน มารอบนอยพิเศษนะครับนอยพิเศษก็497ล่าง37นะครับ37มาตัวตรงนะครับ ส่วน97นะครับก็มาตัวกลับนะครับ นอยปกติ938บนนะฮะล่าง13นะครับ938ก็มา83นะครับมาตัวกลับ ส่วน13นั้นมาตรงนะฮะมาตัวตรงเลยนะครับในชุด เลขเด่นนอกตารางนะครับ มานอยรอบ VIP นะครับ VIP นะครับ ในรอบ VIP นี่ก็โอ้โหนะครับลุ้นกันมาตั้งแต่รอบแรกนะครับมาอยู่ข้างหน้าซะงั้นนะครับเบิ้ลโอ้โหเบิ้ลหน้ามาเลยครับ229นะครับล่าง49นะครับ49 49ก็มาตัวกลับเนาะ94นะครับส่วน บนก็มาตัวตรงเฮงกันไปซะงั้นนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับ FC นะครับคนที่โชคดีเนาะเมื่อวานนี้ หลายๆคนนะครับในกลุ่มก็โอ้โหเฮงๆปังๆกันนะครับ สายรูดสาย เบิ้ลนะครับสายเบิ้ลก็จะขอแสดงความเสียใจแล้วกันครับเมื่อวานนี้เบิ้ลไม่มาตามนัดนะครับสายเบิ้ลก็เนาะ อดทนอีกนิดนึงวันนี้ไม่แน่ครับ มาดูแนวทางของวันที่9นะครับ FC นะครับ ย้ำนะครับ ดูที่คลิปนะครับดูที่คลิปวิดีโอนะครับ ดูที่คลิปวิดีโอแล้วก็จดไว้แคปไว้นะครับอย่ารอแอดส่งโพยนะครับ แอดส่งโพยนี่คือเวลาจวนนะฮะจวนจะถึงเวลาออก ผลแล้วนะฮะอันตรายนะครับอันตรายมากๆอย่างนั้นนะครับ ยังไงก็ดูวิดีโอนะครับแคปไว้จดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ากว่าแอดจะให้โพยนี้ไปในกลุ่มนะครับก็ 4:30 ไปแล้วนะครับอันนั้นก็อันตรายเนาะ จดไว้พี่น้องจดไว้นะครับ ชุดกันก็มีนะครับ แต่การวิเคราะห์แล้ววันนี้นะครับ1 1กับ3น่าจะมาเยอะนะครับ จุดเบิ้ลก็ติดให้นะครับติดไว้4ชุดนะครับ สำหรับในกลุ่ม VIP เรานะครับก็จะมีชุดหวยเด็ดนอกตารางนะครับเหมือนเดิม นะครับเช่นเคยทุกวัน สำหรับในช่วงหวยนะสำหรับช่วงเวลาออกผลรางวัลนั้นก็ แอดมินก็จะเป็นพี่เลี้ยงในช่องแชทเราให้นะครับในกลุ่มให้นะครับ คอยบอก เรื่องราวในเรื่องการตัดสินใจให้ได้ไวขึ้นก็คือชุดเด่นชุดรองอะไรยังไงนะครับตัวเด่นตัวรองชุดวินยังไง ก็รอติดตามกันเหมือนเดิมครับ ไม่เหมือนกลุ่มอื่นครับไม่เหมือนกลุ่มไหนครับแอดมินกลุ่มนี้ใจดีครับอยู่กับ FC จนหวยออกนะหมดครบทุกรอบนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับไม่ใช่วางแล้วหนีไม่ใช่วางแล้วก็วางเลยนะครับ ก็หลายๆท่านก็สไตล์ใครสไตล์มานะครับแต่สำหรับแอดมินก็ ให้แล้วก็อยากให้จนถึง ให้จนถูกให้จนได้รางวัลให้จนอะไรนะครับอ๋อ แล้วก็ยินดีกับคุณบอมด้วยนะครับ FC ของเราคนหนึ่งโชคดีมากครับได้รับโบนัสจากเว็บนะครับเป็น เครดิต200 บาทก็ดีใจด้วยครับมีต้นทุนต่อยอดชีวิตละ ดีใจด้วยครับ ยังไงก็จดไว้แคทไว้ครับ FC ครับ จะได้เฮงจะได้ปังพร้อมกันเนาะ FC ใหม่ก็ ศึกษาแนวทางนะครับ FC ใหม่ก่อนจะลงทุนก็ศึกษาแนวทางให้ดีๆนะครับ ยังไงก็ ฝาก ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับรอบวันที่9เดือน9นะครับ รักษาสุขภาพครับ FC ทุกท่านครับโรคภัยนะครับฤดูกาลต่างๆก็มาแล้วนะครับมันจะเป็นอากาศเย็นฝนหลายนะครับเนาะ ห่างไกลจากโรคภัยนะครับ มีเงินมีทองเฮงๆปังๆกันทุกรอบเนาะ FC เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาไปสับนะครับสวัสดีครับ